ดีจ้าค่ะผู้ชมด้วยนะคะวันนี้เราจะมาค้นหาความลับในโรงเรียนนั่นเองค่ะ ซึ่งหาค้นหาความลับผู้ผู้ชายผมสีชมพูนะจ๊ะ เอาแหละเดี๋ยวมาดูความลับของผู้ชายผมสีชมพูกันเลยนะจ๊ะ อยู่นอกโรงเรียนเอง โอเคได้เลยพอดีเพื่อนเราบอกให้พูดเบาๆนะอ่า ก็คือให้คุณ อ่ะไปเนี่ยจะอยู่ตรงรถบัสนะคะ อ่าพอเรามาถึงแล้วเราก็จะเห็น อ่ะแค่เรากดตรงนี้ เดี๋ยวรถบัสก็มาอ๋อ จากนั้น พอเราขึ้นไปให้เรามา ด้านหลังของรถ แล้วก็จะเห็นรูปวางอยู่ตรงนี้แหละ อ่ะ นั่นแหละ ก็เห็นว่ามันวางอยู่ไหนเนี่ย ไม่อยู่ไหนมันยังอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นรถบัสมาเราขึ้นรถบัสสองครั้งไม่ได้มาตรงนั้นหรอ ก็เลยเห็นเอาแหละ อืม อ่ารถบัสขับเองจ้า วิดูเหมือนว่ารถบัสเนี่ยจะมาจอดแล้วนะ นี่ นี่ดูเหมือนว่ารถบัสจะมาถึงที่แล้ว จอดแล้ว รถบัสไปเร็วมากแถมเราก็ออกไปไม่ได้ด้วยนะ อุ๊ยมาดูกันก่อนอุ้ย โอ้โหกำลังไปเลยอ่ะ อ่า เรียนนะคะ เอาแหละแล้วก็จะออกไปแล้วก็ไปหาความลับต่อเลยค่ะ เอาแหละความลับต่อไปก็คือข้างบนของ ตรงนี้นะคะจะมีเด็กผู้หญิงคนนึงที่ถือ ใบอันนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเปิดดูนะอ่าเธอต้องการคุกกี้นะก็แสดงว่า เด็กเด็กผู้หญิงคนนี้ต้องการคุกกี้เอาแหละเราขอคุยกับเธอก่อนนะอานี่ ที่ที่เห็น รูปอยู่น่ะหนูต้องการคุกกี้ใช่ไหมจ๊ะ อ๋อหนูต้องการค่ะ พอดีหนูไม่พอดีหนูออกไปไม่ได้เพราะมีรปภอยู่อ่ะ อ๋อไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวพี่จะเอาคุกกี้มาให้ละกัน เอาล่ะเราจะไปที่ร้านเบเกอรี่เลยนะคะแล้วค่ะแล้วก็มาแล้วนะคะเอ๊ะทำคุกกี้ยังไงเนี่ย แล้วก็ไม่รู้วิธีทำคุกกี้ด้วยนี่ เอ๊ะเดี๋ยวเราลองเปิดตู้เย็นแล้วก็มาดูกันสำรวจกันก่อนนะคะ เผื่อจะมีเอ้ยเมื่อกี้ เบลล่าเห็นใบอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อุ้ย อ๋อ นี่คือรูปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะ เอาล่ะ ต่อไปเราก็จะไป จากนั้นเราก็จะมาลองเดินสำรวจเผื่อจะมีนะ เอ๊ะ ห้องนี้ไม่เคยมาเนี่ย เปิดไม่ได้ด้วยนะห้องของความลับอะ อุ๊ย ดูเหมือนว่าอันนี้จะมีสิ่ง นี้ด้วยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวค่อย มาไขก็ได้นะ ว่าแหละอุ้ย อะไรอ่ะนี่ อุ้ยเราเจอน้อง ตัวนี้นั่นเองซึ่งน้องก็น่ารักอยู่นะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาลองสำรวจร้านกันดีกว่านะคะว่าจะมีคุกกี้หรือเปล่า เอ๊ะสงสัยคงไม่มีละ หรือว่าเราต้องไปทำเองแต่ เราจะรู้วิธียังไงนะ อืม งั้นเดี๋ยวเราลองทำเองกันดีกว่านะคะเริ่มจากไป เอ๊ะเลิกก่อนนะ เอ๊ะดูเหมือนว่าเราจะเจอสิ่งอย่างหนึ่งนะ วิ ดูเหมือนว่าจะเป็นตุ๊กตาด้วยนะคะ เอาล่ะ ไปเดี๋ยวเราจะทำคุกกี้นะคะเอาล่ะทุกคนกว่าเราจะทำกว่าเรายังทำคุกกี้ไม่ได้เลย โอ้โห ดีนะที่น้องเราอะสอนนะคะพอดีน้องเรารู้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะลองเอาอันนี้เอาให้คนนี้สิ
ให้ให้รู้
อุ้ยดูเหมือนว่าเขาจะสนใจนะ อ่า
เห็นไหม
คุกกี้นี่เอง
เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องคนนั้น
กินได้ไหม วิคุกกี้เด้งออกมาด้วย
น้องคนนั้น อยากกินคุกกี้อ่ะ
อ่าฮะ ก็นึกว่า เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปที่โรงเรียนแล้วก็ให้น้องคนนั้นแล้วก็มาถึงที่โรงเรียนแล้วนะคะ ว้าวคุกกี้ของโปรดของหนูพอดีเลยค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะนี่เอาไปนะ
ได้ได้ได้
ดูเหมือนว่าเขาจะเล่นอะไรออกมาซะโอ้ my god นี่คือรูปภาพนะ ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนนี้
ใช่ ใช่ ต่อไปไปชั้นข้างบน
เอาล่ะแล้วก็ใส่ ไม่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 
ชั้นข้างบน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
คนนี้อ่ะ
ถ้ามีรู้มากเลยผ่านมาแล้วเอาล่ะเด็กผู้ชายหัวส้มคนนี้มันมีอยู่นะ เอ๊ะต้องทำยังไงอะหรือว่าไปห้องผอ.ก่อน ไป เอาเพิ่งดูไม่ใช่เหรอวะ เอ๊ะดูเหมือนว่า โอ้ my god เอาล่ะเดี๋ยวเราจะลองให้น้องสอนนะคะ ว่าข้อสองจะทำเอาล่ะทุกคนตอนนี้น้องก็สอนเรานะคะก็คือเราให้น้องบังคับโทรศัพท์เอาล่ะก็จะได้รูปประมาณนี้เออแหละตอนนี้น้องชี้ไปให้ไปฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรา
ไปตรงนี้ตรงนี้เขาจะ
ไปตรงไหน
นี่มานี่ ไปตรง
อ๋อ อ๋อ ก็คือให้ครูพละใช่ไหม
ใช่ครูพละจะบอกว่าจะได้ครูต้อน
อ๋อ นี่ไงน้องสอนเอง
เห็นไหม
อ่า จะไปแล้วก็จะไป เดี๋ยวเราก็จะเอาอันเนี้ยไปให้ผู้ไปให้น้องหัวส้มนะกันนะ อืม เดี๋ยวเราก็จะเด้งรูปภาพออกมานะ อ่า นี่คือนักเรียนดีเด่นทั้งสามคน อ้าวมีของขวัญมาด้วยนะ อุ๊ยดูเหมือนว่าจะเป็นชุดนะ ไหนลองใส่ซิ เอ๊ะสนุกใส่บนหัวเหรอ ใช่ นี่ โอ้โห อ๋อใส่นั่นเหรอ เอ๊ะ ไป พอดี มันใส่ไม่ได้นะทุกคน เอ๊ะงั้นงั้นเราก็สร้อยคอ อ๋อ มันคือสร้อยคอ อ่า ใส่ได้แล้วนะ อะไรทุกคนพอแค่นี้ก่อนนะคะ พอดีหาความลับได้แค่สามคนนั่นเอง
ต่อไป
ซึ่งก็มีแค่นี้เองนะคะบ๊ายบาย
ต่อไป